OK go go いいじゃないノバノバ OK go go 立ち止まってなんかやんない。
เดี๋ยวครับเราอยู่กับ Play Boy Fighters แล้วเราอยู่นี่อะไรนะ
อยู่ deck profile โนวาแกปเปอร์นะฮะ
แมงกาครับผมแคนโนวาเกปเปอร์สายบราวน์นะครับผมหรือว่าเบ
เป็น
ไม่ใช่
ลาฮะ
ต้องฮะเบลา
ไม่ใช่แต่ ไม่ใช่ดับเบิลโนวา
ไม่ใช่ไม่ใช่อันนั้นมันของเบเทอร์แล้ว
<laughs>
เบลาคูเกอร์
มา
ก็มันอยู่ที่ โนวาสายบราวน์นะครับผมมาเริ่มที่เกสูเลยเป็น
บอลจังเกอร์ พื้นฐานเลยไลท์จั่วถ้าเกิดเริ่มหลัง
เกิด
ควิกชิว
ถ้าบานิฟายมีเกณฑ์หนึ่งหรือสูงกว่าก็ได้พีชิวทิเก็ตหนึ่งใบนะครับผม
แล้วปกติโนวาเขาใส่เป็นในตัวไวท์ไทเกอร์ไม่ใช่ทำไมใส่ตัวนี้
ตัว เอาเราเล่นสายเบาไงเราต้
ต้องครบหลักสูตรกราว
อง ตรงสาย
แล้วก็เป็นขี้
คิสี่เด็กนี้ผมเล่นสมดุล
คีสี่
คิสี่
ไม่เชื่อโมอะ
อุ้ยไม่เชื่อกัน
ขี้สี่
เป็นคีสี่เนาะ
ใช่แล้วแล้วก็ฟอนต์สี่
วันสี่แล้วก็ฮิวสี่
แคนนอนบอลนะครับ
ฮิวสี่ใช่แล้ว
เป็นกลมๆกิ้งได้
ไม่ใส่ดอหรือ
ใช่แล้ว
ต่อพีจี
ไง
แล้วก็ฮิวตีไป
ดอพีจีสี่ใบ
วอลบอย กับควินเบเดอร์
ส่วนตัว
ประมาณนี้
ลายดิ
บอลนี่ในเบนเทนนะ
ไม่ใช
คนละตัว
ใช่ใช่ใช่
่
คนละตัวคนละตัว
ต้องรอออกอัลติเมทเลยอย่างเงี้ย
ก็ลาย trigger ก็เป็นประมาณนี้ครับผมก็เป็นคีย์สี่ front สี่ดอสี่แล้วก็ฮิวสี่ครับผมหรือว่าใครจะใส่เป็น front 6หรือว่า front 8ก็ได้ครับผมมันจัดได้หลากหลายมาก
ใช่ใช่ใครจะใส่ฟอนต์16ก็ได้ไปเล่นก้อนแอนดีกว่า
แล้วแต่ครับ
ใช้ผสมก็ได้จริงๆเลยนะ
ก็เกรดสูงก็ประมาณนี้ครับ ต่อไปเป็นเกรดหนึ่ง
ใส่เกียร์หนึ่งก็อะไรเงี้ย
ใส่ดิ
ใส่สิโอ้โหไม่ใส่เล่นไงเรา
แล้วจะไรยังไงล่ะน่ะ
นี่เขียนหนึ่งใบแรกนะฮะ
เป็นบาวเพนเซอร์เนาะ
ใช่
เตะว่าไงบ้างครับ
auto van เมื่อสปิริตนี้
เฮ้ยไม่ใช่
เฮ้ย
เ
ไปสปิริตนี้ซะแล้ว
มื่อลงช่วงนี้
ว่าแล้วก็หลุด
อ่ะ
เมื่อลง
auto ช่อง van ครับเมื่อลงสนามด้วยการ ride ทับบาวจังเกิลนะครับผมดูการ์ด5ใบบนสุดของเราแสดงการ์ดที่มีคำว่าบาวในชื่อการ์ดไม่เกินหนึ่งใบจากในนั้นแล้วก็นำที่เหลือขึ้นมือแล้วก็สับกองครับผม
เป็นใบ search หลัก
ตัวหา
ต้นเกม
ใช่ตัวเสิร์ฟ
ตัว search ต้นเกมของเบา
ต้นเกม ใช่
ใบนี้ใส่สี่
เทคต่อมาครับเป็น
สำคัญ
auto ช่อง rear เมื่อลงสนามทิ้ง trigger unit จากบนมือของเราหนึ่งใบค้นหาการ์ดเกรดสามที่มีคำว่าบราวในชื่อจากกองการ์ดไม่เกินหนึ่งใบแสดงและนำขึ้นมือสับกองครับผม
ต้องย้ำว่าเป็น trigger unit เท่านั้นด้วย
ว่ามันหาตัวเล่นง่ายจังวะ
ใช่ ใบนี้ใส่สี่
ง่ายกว่านั้นเยอะแยะพี่
ตัวหาของชั้นดีครับผมของบราวใส่สี่นะ
ใช่แล้วใส่สี่
พอใส่เกียร์สามมันก็บังคับต้องขึ้นครับ
ใบต่อไป
เฮ้ย
เกดอ mechanic
เกดอไหม
เอดอแมคคานิกนะครับผมเด็กว่า
เมื่อลงช่อง rear auto ไอ้ที่มองไม่เห็น
ถ้ามีแต่เรีย
Auto ช่อง rear ครับผมเมื่อลงสนาม ถ้าคุณมีการ์ดบนมือและ rear guard จำนวนรวมกัน4ใบหรือต่ำกว่าจั่วการ์ด1ใบนะครับผม แล้วก็ text ต่อมา auto ช่อง rear เมื่อคุณทำการ counter blast
หยิบอะไรไปดิ
cost คือ retire unit นี้แล้วก็ counter charge 1ครับผม
อ่ะ
อืม
2ใบเนาะ
ใส่สองจะใส่สามก็ได้แต่
เป็นไปไงเนี่ย
ตัวคืนคอร์สเนาะ
ตอนนี้ของหมดเลยใส่สองไปก่อน
อ้าว
ต่อไปเป็นชราวส์เนาะ
ต่อไป
เฉาอะ
เฉา
เกษตรกร
เชา
เป็น
ผู้ประกาศลองเล่นเต้นเดินเฉา
เดินเหรอ
<laughs> ขานก็ได้
นึกว่าเต้นลำ
แอคช่อง rear สืบสภาพการ์ดใบนี้
แม่
เสื่อมสภาพ
เล่นเล่น
ก็ rest แล้วกัน
เลส
rest ใบนี้
จับ
คู่แข่งแล้วเราเปิด top deck หนึ่งใบ
อืม
ถ้าเกิดฝ่ายไหนมี
เก็บมากกว่า
เกรดมากกว่า
ให้น้องขึ้น
ฝ่ายนั้นได้การ์ดขึ้นมือส่วนน้อยกว่าเอาเข้า soul ถ้าเกิดเกรดเท่ากันขึ้นมือพร้อมกันขึ้นมือทั้งคู่
ว้าว
ก็เป็นตัวเพิ่ม
อ๋อ
soul เพิ่มมือ เป็นตัวสุ่มตัวกระชา
นับเป็นจั่วการ์ดจั่วการ์ดเลยวะนับเป็นจั่วการ์ดเนาะ
ตัวเป็นการ
ลิ้นเปียหมดเร็ว
ใช่ใช่ แต่ต้องลุ้นต้อง
โอ้ย
ใส่
ลุ้นอีก
สามใบเนาะ
ใส่สามใส่สาม
ต่อไป
เฮ้ยยูโฟฮะมีทั้งคนเชื่อและไม่เชื่อ
นี่ตัวนี้ตัวมีน
อันโนนอดัมสกี้นะครับผม auto ช่อง rear ครับเมื่อลงสนาม cost คือ counter blast หนึ่ง stand rear guard ไปอื่นของเราหนึ่งใบทำการโจมตี vanguard ของคู่แข่งโดย unit นั้นเมื่อจบการต่อสู้นั้นถ้าการโจมตีนั้นไม่ hit stand unit นั้น
เป็นตัวเพิ่ม wave ใน deck นี้ของผมใส่มาเพิ่ม wave เฉยๆจะได้มีลูกเล่นเพิ่ม
อืม
ก็นะ
ถ้าบาสเหลือ
ใส่มาสองใช่
แต่ว่าถ้าบาสไม่เหลือก็เอาเกดอไง
ก็เอาไปกัน
สองใบเนาะ
ก็ปาก
ต่อไปเป็น
นี้
อ่าใช่แล้ว
โมเกนลอต
เอาไม่ติดเบลา
เนี่ยยูนิคอร์น
ไม่ติด ไม่ใช่
คน
เทคครับ auto rear เมื่อจบ turn คุณ cost คือ retire unit นี้นำ rear guard ของคุณที่มีคำว่าบาวในชื่อกลับขึ้นมือครับผม
อ่า
ก็เอามากลับตัวไอ้นั่นนะเกรดสามใช่ไหมตัว
ใช่ตัวเกรด
มันเป็น
เทิร์นดาว
สามเอามา ride ต่อ
ตัวเริ่มได้เนี่ยตัวเริ่มติดเบลา
หรือจะมาหยิบพวกนี้ก็ได้ พวกเบาเกรดหนึ่งเกรดสอง
ใส่สามใบเนาะ
ใช่
ก็เกรดหนึ่งก็ประมาณนี้ครับ
เกรดหนึ่งใส่สามใบ
สามใบ เอ้ยไม่ใช่14ใบ
เอาผมเชื่อคุณนะเนี่ย
ผมพูดไปเรื่อย
<laughs> โธ่
ต่อไปเกรดสองเนาะ
เกรดสองตัวหลัก จะเอ
บาคูเกอร์
อ่า อ่าฮะ auto van เมื่อลงสนาม counter blast หนึ่ง ดูการ์ดเจ็ดใบ และนำเบาหนึ่งใบ ขึ้นมือ ถ้าทำ อ่าใช่
ที่เหลือขึ้นมือแล้วก็สับกองครับผม
ใช่แล้ว
อะเอาที่เหลือขึ้นมือแล้ว
ใช่เลย
ไม่ใช่
เรียกเบา
แปลก
นี่
หนึ่งใบ
แปลก
การละสับโคกัน
หยิบหกใบเหรอโอ้โห
โอ้ไม่ไหวแล้วผม
ต่อไปเป็น
เคยเอาขึ้นเอาหนึ่งเอาขึ้นเอาหนึ่งใบขึ้นมือ
เอาไม่เกินหนึ่งใบขึ้นมือที่เหลือเข้ากองแล้ว
แล้วก็สับโอเค
ใช่
เดี๋ยวตอนนี้ผม
แล้วก็
มือก็เก่ง
auto rear เมื่ออยู่ดีโจมตีจบ
เมื่อจบการต่อสู้ที่อยู่ดีโจมตีถ้าแวนเรามีชื่อบาวคอคือนำเข้าโซลแล้วก็จั่วหนึ่งครับผม
เมื่อจบ ใช่
เติมโซเติมมือ
ดูทรงน่าจะนอนน้อยกันหมด
ตัวนี้ใส่สี่ตัวนี้สำคัญ
ใส่สี่ใบเนาะ
สำคัญไปแล้ว
ต่อไปเป็นตัวทำ wave อีกใบหนึ่งของโนวาเนาะของใหม่เลย
ไปแล้ว
เฮ้ยไว้แห้ง
ดีด้วย
ของใหม่
ไวแฮงเนาะ
ในไม้แห้งใช่แล้วแสดงว่ายังเมาอยู่
คนละแฮงคนละแฮง
อ๋อ <laughs> เป็น auto van
อ่าฮะ
ดี
เมื่ออยู่นี้ตี hit soul blast หนึ่งจั่วหนึ่ง
ง่ายๆอย่างนี้เลย
แต่ต้องอยู่ van นะ หลักๆเลยเอามาใช้กับ
อ๋อ
rear auto rear turn ละครั้ง เมื่อ unit นี้โจมตี cost คือทิ้งการ์ดมือหนึ่งใบ สามารถ stand rear guard คุณหนึ่งใบได้
เธอละครั้งนะ
turn ละครั้งใช่
แต่ว่าไม่ได้ชื่อเดียวกัน
ตัว
ใส่ใส่
ใส่สี่ครับ
ใส่ใส่สี่ใบ
แล้วก็อีกตัวหนึ่งเป็นตัวเพิ่ม
เฮ้ย
wave
คิกเฉยเลย
คิกไทฟูน
อันนี้คนผมเห็นคนอื่นเขาไม่ใส่กัน
เป็น auto van rear เมื่อ ลงสนามถ้าเกิดลงใน van หรือ rear guard ที่เพิ่มขึ้นมา
ช่อง rear ที่เพิ่มขึ้นมา
ใช่
unit ของเรา unit ของคุณหนึ่งใบ บวก5,000จนจบ turn ครับผม
ใช่แล้วจิ้มบวก5,000
แล้วก็ auto ช่อง rear once per turn เมื่อโจมตี ถ้าช่อง rear แถวหน้าของเรามี rear guard อยู่ ขอให้คือ counter blast หนึ่ง stand rear guard ของเราหนึ่งใบครับผมใบอื่นนะ
ใบอื่นหนึ่งใบ
stand ตัวเองไม่ได้ก็เก่งเกินทั้งนั้นอ่ะ
เอามาเพิ่ม wave
ใช้สามใบนะครับผม
สามใบ นี่เกรดสองแค่นี้
แค่นี้เลยอ่ะ
เฮ้ยเกรดสองใส่
ง่ายๆใช่
เจ็ดสอง11
10กว่าใบ
11ใบ11ใบ
เดี๋ยวพูดผิดเดี๋ยวกูโดน
ประมาณนี้
ด่า
<laughs> อันนี้จะเป็นเกรดสามตัวเล่นหลัก เป็น
วิกเตอร์นะฮะ
ไม่ใช่
ฮะ
เป็น
ไม่ใช่
อันนี้ไฮนิวกันดั้มได้ไหม <laughs> อันนี้เป็นสเติร์นเบลคุกเกอร์
ไอ้นี่ว่าไอ้อาชูล่า
Continue ช่อง van ครับผมใน turn คุณ ถ้าใน soul เรามีบาคูเกอร์อยู่ ซึ่งก็คือเกรดสองเมื่อกี้นะผม
นี่ตัวนี้
ตรงนี้นะฮะตรงนี้ครับผม มีบาคูเกอร์อยู่
ต้องมีตัวนี้เท่านั้น
unit เกรดสามของเราทั้งหมดที่มีคำว่าบาวในชื่อจะบวกหมื่น
จะ
ก็คือบวกตลอดอะเพราะว่ามัน text continue ต่อเนื่อง
ต้อง
บวกใน turn นะไม่ใช่บวก
ใช่ครับผม
ตลอดนะ
หรือว่า Contact Advent นะฮะ
ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่
<laughs>
auto ช่อง van ครับผม เมื่อจบการต่อสู้ที่โจมตี ขอก็คือทิ้งการ์ดบนมือเราสองใบ เลือกกาแล็กซี่บาคูเกอร์จากช่อง rear ของคุณหนึ่งใบ บายการ์ดใบนั้น แล้วก็ ride ในสภาพ stand life ของ unit นั้น-1จนจบ turn
คือเอาไปบายแล้วก็มา ride เพิ่ม
ตัวนี้นะกาแล็กซี่บาคูเกอร์
ใช่
ก็คือตีเสร็จก็บายเนาะแล้วก็โดดใช่ไหม
บาย มีเวฟ
ใช่ โดดมา ride ในสภาพ stand และ life -1
ตามปุ๊บอย่างนี้ใช่ไหม อ๋อโอเค
หลักๆที่เล่นก็เอาตีก่อนบาย ride
ปกติรายแรกก็จะเป็นไอ้นี่ไอ้ตัวเขียว
ตัวนี้
ตัวนี้ดิตัวนี้ตัวเทิร์นบาวดิ
จะพูดอยู่แบบ
เพราะว่าตัวนี้มันเชียร์หมื่นนะครับผมให้กับเกรดสามที่มีคอปบาวใส่สี่ใบเนาะตัวหลัก
ใช่แล้ว สี่ใบตัวหลักเลย
เล่นนะ
ตัวเล่นด้วยแหละเออ
นี่เลย
ก็เป็นกาแล็กซี่
เป็นกาแล็กซี่บาวคูเกอร์นะครับผม ใบลายอีกใบ continue ช่อง van ใน turn คุณเหมือนกันเลยเหมือนกับตัวสเทิร์นบาวเลย ถ้าใน soul เรามีบาวคูเกอร์อยู่เกรดสามที่มีคำว่าบาวในชื่อจะบวกหมื่นทั้งหมดเลยครับผม ต่อไป auto ช่อง van เมื่อตี counter blast หนึ่ง call สเทิร์นบาคูเกอร์จากใน soul ไม่เกินหนึ่งใบ call ลงช่อง rear เลือกไม่ทำก็ได้ครับ
สามารถได้เอง
มันสามารถนะเอ้ยมันบอกไม่เกินหนึ่งใบเนาะแต่ก็ทำแล้วแหละ
ทำอยู่แล้วแหละมาเพิ่ม
แล้วก็ auto ครับเมื่อถูกไล่ทับ ด้วย unit ที่มีคำว่าบาวในชื่อ สามารถ call การ์ดใบนี้ลงช่อง rear ได้
ใช่ก็
ก็เอามา combo ต่อเนาะ
ใช่แล้วเอามาแยกร่าง
ก็สี่ใบ
สี่ใบแค่นี้เกรดสาม
นี่สินะที่เรียกว่าสไปซ์เ
deck ก็ประมาณนี้ครับผม แล้วก็ ต่อไปเป็น gift เนาะก็ใส่ยังไงก็ได้ครับ เป็น Accel 1 Accel 2 ก็ได้หรือว่า
เทลสองก็ได้ แต่หลัก
Accel 2 ก็ได้หมดเลย
มี Excel 3
ไม่มี
ๆน่าจะมี ควิกคิว
คุณก็พูดไปพี่ชิวพูดไปแล้ว ต่อไปเป็นการสอบ combo นะผม เข้าสู่ช่วง combo นะผมมากันที่ รายแรกเลยเป็นตัวนี้เนาะ ขออนุญาตซื้อมือประมาณนี้ครับผม รายแรกก็เป็นรายตัวนี้เนาะบาร์เพนเซอร์
เจอกันหนึ่ง
ตัวการหนึ่งใบแล้วก็เมื่อลงครับผมช่องแบน เปิดห้า
ไม่น่าเชื่อเปิดเจอได้ไงครับเนี่ย
โอ้ว้าว
เหมือนเลี้ยง top deck ไว้เลย
หยิบบาร์ขึ้น
ไม่ใช่
คิดไปเอง
มือ
เราคิดไปเอง
อย่าไปเขียว
เขียนว่าอะไรนะ เราเชื่อคนง่ายอยู่แล้ว
<laughs> สีเขียว
แล้วเรา
นำบาร์ขึ้นมือหนึ่งบาร์แล้วก็ที่เหลือก็เข้ากองแล้วก็สับ
ไม่ตัวเกียร์สองมีแล้วเนี่ย
อ๋อ
ตัวเบลาเกิด
แข่งตัดครับแข่งตัด
มีมือพระเจ้าตัดให้นะฮะ <laughs> ก็เริ่มถ้าเราเริ่มแรกก็จบ turn ก่อนแล้วก็รับ damage ไปสัก2 dam ก็ได้
ไม้ตี
เขาเรียกว่าเป็นดอจั่วครับ เขาเดินก็จั่วไป นั้นเป็นบาร์คูเกอร์ครับ
จวลงจวลง
ทำอะไร
ไม่ลงสนาม
จวลง
เขา
บ้านหนึ่ง
ตะบาน1เปิด7ครับผม
ผมไปเจออีกแล้วโอ้โห
โอ้
4
มันยังเลี้ยงไว้
อืม
สับไงวะ
เนี่ยเอาดอขึ้นมือ
ไม่ใช่มันหยิบพันให้หยิบบาว
รอมันติด
เออ
เหมือนตัวเกณฑ์หนึ่งนะครับแต่ว่าต้องเสีย counter blast ด้วยหนึ่งใบ แต่แรกมาเปิด7ไม่มี
ใส่ในคือเก่าไง ข้ามฟอร์แมตแม่ง
พรีเมียม
เราจากกาชาก็ลงมาเลย
สมมติว่า
ผมเปิดได้เกรด3แล้วกัน
นี่
นี
อ้าว
นี่
่
คำไหนคำนั้นชอบไปจริง
มาเว้ย
ได้เมโลดี้เหรอ
ไม่ได้เลี้ยงไม่ได้เลี้ยง
ก็ตีเลยครับเช็ค
โมโม
มีว่าโมมากครับฮิวทิกเกอร์โอ้สุดยอด
โม โห เล่นจริงไม่ใช่อย่างนี้นะ
ได้ใครก็ไม่รู้
แล้วเราก็โดนอีกสองแดม
ปล่อยสักสี่แดมมั้ย
โดน สีแดงก็ได้
ผมได้คีสามใบทำไง
เฮ้ย
สีแดงก็ได้
แต่เราขโมย
เขาเทิร์นเราก็โจนหนึ่งใบ และเป็นกาแล็กซี่ไม่ใช่เทิร์นเบา
เฮ้ย รายแรกเป็นตัวนี้เสมอ
Excel หนึ่งครับ Excel หนึ่ง
แนะนำ
ดูดิเอามือตัวสองครับผม
ตัวสองตัวหนึ่งดิ
โหจั่วก็เยอะ
แล้วก็คอกาแล็กซี่
แล้วก็คอเป็นกาแล็กซี่ครับผม
คอย
กาซี่กับไอตัวสะเทินก็จะบวกหมื่นกับเทคของสะเทินเลย
อะไรวะ ใช่เพราะว่าเรามีนี่เลย
เรามีกาแล็กสวยถึงสามใบ
มี ฮะ
นายรู้ได้ไง
เฮ้ยไวอิท
นี่ก็ประมาณนี้ครับผมเซตประมาณนี้อะไรนี่ก่อน กาชาไทม์ ฮัลโหลอันนี้เรามีบาร์คูเกอร์ที่เป็นเกรด2ในโซนนะผมดูดิเกรด3ทุกใบที่มีคำว่าบาร์ในชื่อก็จะบวกหมดเลย
อ่า
ไม่น่าเชื่อท่านผู้ชม
ก็จะเป็น
เว็บแรก
2-2เนาะ ตีออกไปเขากาดไม่กาดก็ไม่รู้เขาก็แล้วแต่ อันนี้ก็เปิดต่อแล้ว
เตะกดไหมกดไหม
เมื่อตี วันเปอร์เทิร์น
ก็ทิ้งมือหนึ่งเนาะ
กดไหมกดไหมกดไหม
กดจุดนะครับเจ้าคนง่าย
สแตน
ใส่ลงไป
กดลุกหนึ่งใบโอ้โห
โอ้เจ้าโอ้
แล้วก็ตีไปอีกเป็น28,000เนาะเพราะว่าบูทด้วย
โห อ่าฮะ
อ๋อมัน6,000เนาะ
6,000อันนี้ก็
สลับ
ก็ดอกไป
ตี
2
ตีเช็ค
คนทำการร้องไห้แล้วพี่
second draw
โม
จั่วหนึ่งใบแล้วก็พลังไหนก็ได้สักที่หนึ่ง
สมมติให้พลังแวนให้พลังแวน
แหวนไว้โอเค
แวน
ต่อไปจบการต่อสู้ทิ้งมือ2ใบ
อ่า
ทิ้งเลิกยากจัง
อิชิ
กาแล็กซี่อ่ะใช้รอบเดียวไม่ใช่เหรอ
แล้วก็เอากาแล็กซี่ไปบายแล้วก็ ride
บ๊ายบาย
เปิม
แล้วก็ได้ Imaginary Gift
ได้กิฟต์หนึ่งนะ
Accel
แต่ได้ลบหนึ่ง
จวนหนึ่ง ไอเริ่มหนึ่งด้วย ก็ตีต่อเลย
ผลของ trigger เมื่อกี้จะหายไปทันทีนะ
ไม่มันลากได้ไม่ใช่เหรอ
คาราบาลหนึ่ง
อ๋อใช่ใช่ลืมไปเลย
ตีล่างหนึ่ง
ได้ wave เพิ่มอีกสี่ wave
นี่ของนี้
เวฟเพิ่ม แล้วก็มาตี
ก็เก็บไว้ก่อนก็ได้เพื่อรอได้ front เนาะก็ตีไป2,200เช็ค
ใช่
ปอนนี่
เช็คโบอีกแล้ว <laughs> คีพลัง
โมมาก
ก็ตี
แล้วก็ตีครับ27
ก็แล้วต่อไปก็ไปตามรูปแบบหน้าเกมเลย
ก็ประมาณนี้
ใช่
ก็ประมาณนี้ครับที่เหลือก็แล้วแต่บุญเลยกรรมว่าจะรอดหรือเปล่า
ก็
<laughs> รอดจากไล่ต้อง
ถ้ามี ไอ้นี่บนมือก็เข้า turn ก็
ผมว่าสามารถรอดจากคืนวัน อันโหดร้ายไม่ได้
ride skill ใน soul ก็จะติดก็คือเมื่อถูก ride ทับก็สามารถลากออกมาจาก soul ได้มาลง rear
ใช่ผมก็ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆครับผม
แล้วก็ combo เดิม
แล้วตัวฟาร์มมันจะค้างบ่ออยู่งั้นเหรอ
ใช่แล้วแต่จะทำยังไง
อ๋อ
ก็ถ้าเรามีคนนี้มันมืออยู่เราก็สามารถดีขึ้นมือได้ผมดีสเทิร์นเราขึ้นมือได้
ดีดไปไลท์ต่อ
ใช่ดีสเทิร์นเราให้ต่อได้
เอาตัวเวลเข้าโซได้ปะแล้วก็ยก
ปิดแคนแล้วแบบ น่าจะปิดแคนนะ ก็จบกันไปแล้วครับสำหรับคลิป deck profile เนาะคุณเม้ง
ฉลาม
แคนโนวาสายบราวครับผม ก็ฮะ
เป็นเด็กหลังผมเลย ก็
นี่หลังนี้
พอมีแคนเดียว
ใช่ครับ
เศร้าจัด
คุณนะซับไม่พอ
ครับก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมจะเป็นกำลังใจอย่างมากเลยครับผม สำหรับคลิปหน้าจะเป็นอะไรต่อไปนั้นก็คอยติดตามกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับบ๊ายบ
บ๊ายบายจ้
อย่าลืมสปอนเซอร์เรานะครับ
าย
า
ร้านแสงมิน
โอเค
อ๋อใช่ลืมเลย
ครับบ๊ายบายครับ
บ๊ายบายจ้า